สวัสดีค่ะ วันนี้อิงมาให้เทคนิคการอ่านแรงกราฟอย่างง่ายนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มีแรง sell เยอะ หรือว่าตอนนี้มีแรง buy เยอะนะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะสังเกตดูว่ากราฟนะคะเขาเรียกว่าเป็นกราฟอืดค่ะ เพราะว่าแต่ละแท่งใน M1 นะคะ สังเกตที่ M1 ค่ะ แต่ละแท่งเนี่ยวิ่งน้อยมากเลยนะคะ ไม่ถึง 100 จุดนะคะ ประมาณ 50 จุด 20 จุดก็มีนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่ากราฟอืดค่ะ ถ้าเป็นกราฟอืดแบบนี้นะคะ มักจะเกิดในช่วงตลาดวายแล้วนะคะ ช่วงดึกๆ หรือช่วงเช้ามากๆ หรือช่วงเที่ยงๆแบบนี้ค่ะ เขาก็จะวิ่งน้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้ามีแรง buy เยอะค่ะ จะเจอแท่งสีเขียวๆเยอะๆแบบนี้ เรียกว่ามีแรง buy เยอะ ถ้าเรา buy เข้ามาจุดนี้นะคะ แล้วเราเห็นแท่งสีเขียวเยอะๆแบบนี้ เรารอ TP ที่สูงๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าเราเจอแท่งสีแดงเยอะๆลงมาแบบนี้ สีแดงติดๆกันเลยเห็นไหมคะ มีสีเขียวแซมนิดเดียว แบบนี้เขาเรียกว่ามีแรง sell เยอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะลงมาที่แนวรับสำคัญก็ตามนะคะ ก็ต้องรอให้มีแรง buy มาบ้างก่อนนะคะ ถ้ามีสีแดงมายาวๆแบบนี้อย่าสวน buy ขึ้นไปเด็ดขาดนะคะ ต้องรอก่อนค่ะ ทีนี้เห็นไหมคะว่ามันมีแรงขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นมีสีเขียวขึ้นมานิดๆหน่อยๆตรงนั้นนะคะ ถ้าเราจะเข้า buy เรารอน้องย่อกลับมา ย่อกลับลงมาแล้วเราค่อย buy กลับขึ้นไปก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ยังทันค่ะ ให้เรา confirm จริงๆว่าน้องเริ่มมีแรง buy เข้ามาจริงๆแล้วนะ เห็นไหมคะ อันนี้น้องมีแรง buy เข้ามาแต่สุดท้ายน้องก็เทลงไปอีกนะคะ ถ้าตลาดอืดแบบนี้ค่ะ สามารถทะลุแนวรับแนวต้านได้หมดเลย อุ๊ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าสอนอย่างง่ายหรือว่าสอนของแพงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูใน M5 กันบ้างค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ ก็สังเกตดูว่าจะมีแท่งสีเขียวอยู่บ้างนะคะ แต่ทีนี้ค่ะตอนที่น้อง M1 เทลงมานะคะ M5 ก็มีสีแดงยาวลงมาแบบนี้เหมือนกันค่ะ ทีนี้พอเทลงมาแบบนี้ค่ะ อาจจะต้องรอแท่งสีเขียวมา Break ก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง buy สวนขึ้นไป บางทีอาจจะต้องรอเป็นแบบรูปแบบกราฟ PA ก็คือการย้อนกลับตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ เราถึงจะรู้ว่าเอ้ย เราควรจะเริ่ม buy แล้ว แต่ถ้าสมมุติเรามาเจอตรงนี้ค่ะ ที่มีสีเขียวยาวๆแบบนี้ แสดงว่ามีแรง buy เยอะแบบนี้นะคะ เรารอ TP ข้างบนได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ถ้ามีแรง sell เยอะอย่าเพิ่ง buy สวนนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่จุดสวยค่ะ ถ้าใครอยากให้สอนแบบนี้อีก คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ หรือไม่ก็กดติดตามกันไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ